8
เปิดไปครับ เจอ
10
แองเจิล เฟเธอร์กับเนโอ เนคต้า คู่อริกัน โยนลูกเต๋ามั่วเองเลย
ดูในอันติมาได้ทาง093
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
อือฮึ
ตี
เข้า ไม่มีเก็บยัง ตี ตี
เข้าเลย
เช็คจบ
โก้เล่นเกมอยู่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมมีแค่นี้แค่เดียว
จั่ว
ไปไหนหมดวะ
กลายเป็น buddy หมดแล้ว
โอ้โห
ไปขายซื้อ buddy มาแล้ว buddy ผมมีแต่โอ้โห แต่ว่าถ้าผมจะตามเก็บผมจะตามเก็บเฉพาะบล็อก3หรือ4ที่เดี๋ยวผมไม่เล่นเพราะมันสู้คนอื่นไม่ได้
ตีข้าง
เท่าไหร่ครับ14เอ๊ะตายไป จบยัง
จบแล้ว
หนึ่งดอก นีโอ มีซีบีใช่ไหม แบมไง2ใบ
มีดี <laughs> มีดีมี
ก็รอไอ้ที่อะไรนี่ซีบีเนี่ยตัวเป็นๆเลยนี่
แวนสแตนแน่นอน16สแตนแน่นอน
คิ
เช็ค อื้อเอาไม่มีอะไรเลย โทษดีครับ
ไม่เป็นไรคำหยาบมันเรื่องปกติแต่วัยรุ่นผู้ชาย
วัยรุ่นเลือดร้อนไอ้เหี้ย ได้คิว
ตัวใหม่วะเนี่ยใช่ตัวใหม่
ใช่ครับตัวใหม่ตีชุบ
ตัวนี้เป็นแบบ
2ตีคอ 2 GV 3โคตรโกง
GR
เรียกการ์ดทุกใบตีออกบวก 5,000 บวกคลิ Generation Date 3หรือ4 นะ
เดี๋ยวมายืนฐานแล้วก็เบกตัวใหม่เอาโอเค
อาชาฟ้า
อันนี้ชุบเนี่ยโอเคขอนี่
พี่ชุบคอ
โทษทีครับผมติดแกนบู
บูมบวกหมื่น
มีรีซินไหม
มี
โอเค อ่านจริงไงมันมี
มี ถึงมันไม่มีเองทำอะไรไม่ได้วะ
ถ้าเป็นการบวกหมื่นถ้าอยู่ในใบอื่นที่ชื่อมันก็บวกหมื่น
บูมหมื่น
เป็น20
บูทได้
แวนตีคอ2ตัว
เอ้ยไม่ได้บูทไม่ได้
มันต้องมี
ตัวนี้บูทไม่ได้ว่ามันต้องมีบูมก่อน
บูมก่อนใช่ไหมก็ดึงสลับตำแหน่งดิจะได้บูทได้
บูม
บูทได้แล้ว อันนี้เน้นทานตะวันหรือว่าเน้นอะไรนี่ เน้นสายอะไร
เน้นแรงกัน
ใส่เหี้ยนี่แหละ
อ๋อแล้วไปเน้นสายอาชาโดยเฉพาะ
ไม่ตายตัวนี้ละ
เอา ได้วะ
ทุกคน
เทคมันใช้ตอนตีไง ผมเออ
เขาเรียนอยู่รวห้อง5ห้อง 6/9ไปลมตีได้เลย
เฮ้ยใจ
ไม่เจอผมหรอก เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูทำเว็บได้ปะ 1 2
ทำได้แต่ค่าทิ้งไปเลนหนึ่งอ่ะแล้วขอตัวตี8,000มาตี36แล้วก็โดดขึ้นมือโคตรคุ้มอ่ะ
แต่ตัวเฮียนี่แหละ ตัวเฮียนั่นนู่น
เอ้าอันนี้มันทำอะไรได้บวกพลังให้เฉยไม่ใช่บอก
5,000
บอกขี้ด้วยป่ะ
แค่นั้นไม่ครับพี่สไตล์แรก เขาจะจอดหรือเปล่า
เขาจอดนู้นเขาไม่เกี่ยว
อยู่ดีแบบมองไม่เห็นป๊อปบ่า
โอ้ย มีเรื่องกับกูนะ
แวนตี
กันตีข้างข้างแล้วเท่าไหร่เกิน30,000ไหม
40,000 39,000
แดมมือหนึ่งเครียดอะไรกู
เอ้ยไม่ใช่ข้างนี้ 20,000 20,000 40,000
พีจีเช็คเลย
หมื่นโอ้โหคุย
เฮ้ยคุณโวยวายทำไมเนี่ย
ตอนนี้ไม่บูม หนึ่งสองกี่ออกข้างนี้สามกี่ออกข้างนี้
โอ้โห
พี่พูดใหม่เลย สีดำพอดีเนี่ยถ้าปล่อยหมดอ่ะ
45,000สองคี
45,000ข้างละเท่าไหร่
ข้างนี้น้อยกว่า10,000
35,000
35,000
ข้างละ2 ขี
มึงก็รับไปมึงก็รับแน่ๆข้างหนึ่ง
รับข้างหนึ่งก่อนขี้
หรือมึงก็รับสองข้างแม่งเลย
ออแวน เฮ้ยพีจีเท่าไหร่
30,000เดี๋ยวนะ อันนี้20,000 29,000แล้วแวนเป็นลานังคูลัสเอ้ยไม่ อันนี้เอ๊ะเขี่ยกูร้อนว่ะ
ค่อยๆนับ
20,000 30,000ได้ทิก35,000แล้วก็บวกตัวนี้อีก5,000เป็น40,000
คิดผิดไปหนึ่ง
สองขี
อ๋อ
ตัวนี้บวกให้5,000 50,000
เท่าไหร่นะ40,000เป๊ะ
แม่นแล้ว
หมดมือ
ขอเท่าไหร่อ่ะ40,000
หก
41อ่ะ
16
ขอ30,000ป่ะ
ขอสองถ้า20,000ขอ25,000
25,000
อ่ะ25,000จะเป็น
36,000
46
ฮะ25,000 36
ไม่25,000จะเป็น41
ฮะ
ก็25,000ก็มึง
11
15เออ
อันนี้16
16บวก5,000ก็เป็น21แล้วก็บวกอีก20,000ก็เป็น41
21 สรุปขอเท่าไหร่นะ
ขอ 25
2 25กลางก่อน
ขออีกหมื่นหนึ่ง
ไม่มี
มันคว่ำมาเนาะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันดึงไปกาแล้วมันอันนี้คว่ำเนาะแล้วก็ เลดคิวออกใบหนึ่ง เลดคิวไปคว่ำอ่ะ
มันได้คิวด้วยเหรอ
ครับมันเลดคิวด้วยใบหนึ่งไม่มีอันนี้15 20 31
ขออีกหมื่น
อีกหมื่นเดียว
แม่นแล้ว
อ่ะ10,000
จบเทิร์นแล้วตัวนี้มาจากตัวเริ่มขึ้นมือ
เกือบถึกด่า ใช้พีจีผิด เกือบยัง
จบแล้ว
สแตนดอร์ สไต
รีซิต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 
กับวิวเอเดนได้กิวมือสลับแดมได้คิวหนึ่ง
หนึ่งสอง
หยิบ ได้คิวหนึ่ง ได้คิวไปนี้
ขอ
ดาเมจเช็คสแตนพลังนี่สกิล
มึงทำไงเดี๋ยวมึงก็งงกันอีก
ยัสโซคอลบวก4,000
ยืนหมื่นยืนหมื่น เมนเฟสเก็บบอร์ดกับดอก
คอล สกิลแวนสบันหนึ่งหายตัวเองเลคิวหนึ่ง เลคิว
หนึ่งสองสาม
มันเล่นอะไรกูงงมากเลย
ดาเมจเช็ค
ไม่รู้เรื่องกับมันเลยโอ้ย
คิ ออแวน สกิลคอร์บันหนึ่งชุบ ถูกชุบสกิลสบันหนึ่งเลคิว ดาเมจเช็ค คิ
โอ้
ออนี่
นี่ก็ทำนี้เลยเนาะเป็นหมื่น
อันนี้ก็หนึ่งคิ
หนึ่งขี้10,000โอ้ก็ทำนี้เลยหนึ่งขี้เองจำเอา
มี
งง
จะตีแล้วครับอันนี้บวก6,000ทำอะไรได้อีกไหมเนี่ย ตีลากได้หนึ่งใบ ตี19บวกอีก8,000 27 2คิ อันนี้บวก6 13 22แวนที่เดียว แวนตี2คิสกิลเข้าโซ จบกันหนึ่งใบแวนบวก5,000สกิลแวน ชุบหนึ่งเอ้ยคอหนึ่ง คอ มีสแตนแน่ๆผมเชื่อมั่นในสแตนคอ
คิ้ว
อ่ะ
อ่ะไม่ทำอะไรทำความอ่ะ
ไม่ครับแค่นี้ ตี พีจี ทิปเปิลได
จัวยังขี้ฐาน
ยัง อันนี้โปะอันนี้จั่ว
จัวยังวะ
ตีเลยใช่นะ
อืม
1 2 3
โอ้โหเงียบกิ๊บ
แล้วก็จบเทิร์นทำอะไรไม่ได้
ไปเก็บครับเก็บ
ท่านจั่วเมนเฟสเก็บบอร์ดกับดอก
เขาจะด่า
ไม่ใช่เมนเฟสไลท์เฟส
เขาจะบอกว่าทำไมแองเฟสเล่นร้อนจังเลย
โอ้แดดมันไล่เราแล้วว่ะ
เหยียดแม่
ไม่มีคนพูดอะไรเขาเลย
มันเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นผู้ชายอยู่แล้ว
ฮะ
จั่ว เลือกการ์ดไม่เกิน
ไม่เร็วก็ได้
เฮ้ยทำไมมัน
เดี๋ยวนะ
เบอร์ทำไมมันเบอร์
หนึ่งสองสาม
เราจะไปที่ไหนกันต่อ
นี่ไปเหยียบไปนั่น
โอ้ยอย่าไปสุดเลยจะได้ไม่เรื่องพยาบท
บูมสองตัวนี้บูมบวกหมื่น หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ตูม ตูม เอาไม่ตายอ่ะอ๋อ
ตาย
เนี่ยกดเทกันนั้นก่อน
เออนี่
แดด
เบรกสามไม่แบบ
แดดจริง
มันจีบีเท่าไหร่4หรือ3 จีบี 4
สี่ กด
เมื่อตี
เข้าแวนซัดก่อน เทคฐานคว่ำ เสิร์ช
กีหนึ่งกับขึ้นมือ8,000เออนั่นแหละ
อืม อืม หนึ่งสอง ที่มันเยอะจังวะ
ยังไง
อืม ก๊อปชื่อตัวนี้ บูทได้ อืม40,000ตี ขี้เดียว
40,000แวน ที่เดียว 40,000
ใช่แล้ว
ไม่มี
26ตีเทคกด
26อ่ะโดดไปเลย
เรียกกับแถวหน้าบวกครีบวก 5,000
โอ้
บอกว่าอะไรวะก็หนาแล้วมัน
หน้ากับหลังอย่างละใบฝั่งไหนก็ได้
ที่เป็นเจสองที่เป็นของชอบ และชื่อเหมือนกัน
กับชื่อ
นะ สองใบนี้ตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้ตัวนี้บูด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  ชื่อเหมือนกัน หาย
ฝั่งละเท่าไหร่ ฝั่งละเท่าไหร่
ตัวนี้เห็นกันเองบูม ตัวนี้ได้ตัวเดียวเพราะตัวนี้ไม่มีเทค
อือฮึ
อืม
ฝั่งนี้
งงไหม เออ
10,000 20,000 27,000แล้วก็บวกแถวหน้า5,000 30,000 32,000สองขี
32 อันนี้ล่ะ
เรื่องเลื่อนนี้มันถึงพูดได้
อืม
อันนี้ 9 14
อือฮึ
24
33
24บวกหมื่นอ่ะ
34แวนเข้าขี้เดียว
เออ
ขี้แพ้
เออ
หงายซีบีสตก
ซีบีตตก
มันไม่ต้องหาใครก็ได้ เออใช่เลยขี้แพ้
ใช่ คี12ได้เฮียเนี่ย ฮิวได้
ได้
พลัง ข้างนี้
ต้องในทิกช่วยไหมก็พีจีอ่ะ
ฮิว
ป๊าบ
อ่ะคีแวนพลังข้างนี้เหมือนเดิมอีกหมื่น
นั่นไงเรียบร้อย
แซมพลังแวน แซมพลัง
สแตมโอ้โห ทีนี้สึกมาใช่ไหม โอเคครับจบกันไปเนโอเน็กต้าชนะไป12 นาทีเบาๆ
ปวดหัวไหม